To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. วันนี้ใครเกิดบ้างเอ่ย
เดี๋ยวกันนะคะ เดี๋ยวนะคะ ขอเชิญคนที่เกิดเดือนมิถุนายนนะคะ
ระวังมือบัง
ค่ะ
นิ้วบังนิ้วจะบัง
ขออาจารย์ประเสริฐนะคะ ที่เกิดเดือนมิถุนายนค่ะ ภายในเดือนมิถุนายนค่ะ วันนี้เป็นวันเกิดของคนที่เกิดเดือนมิถุนายนนะคะ ก็ เดี๋ยว ขอเพลงอีกรอบ
เพลงอีกรอบเลยนะคะ เราร้องพร้อมกัน Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
ก็เดี๋ยวก่อนนะคะ ขอเชิญครูเป็ดแล้วก็เดี๋ยวต่อด้วยพี่เพนนะคะอวยพรวันเกิดให้คุณแม่ต้อยค่ะ แล้วก็คนที่เกิดเดือนมิถุนายนนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นอาจารย์ที่ประจำร้านสอนลีลาศนะคะ ก็เป็นอาวุโสของเราก็อวยพรคุณแม่นะคะ
คุณแม่ตายแล้ววะอวยพรคุณแม่ ครับก็ ในวาระคล้ายวันเกิดของคุณแม่นะครับ คุณแม่แล้วกันนะครับ ก็อวยพรขออวยพรให้นะครับ ขอให้มีความสุข สดชื่นนะครับ ปราศจากทุกโศกโรคภัยนะครับ มั่งมีเงินมั่งมีทองนะครับ ตลอดทุกทิวาราตรีเถิดนะครับ ตลอดไปครับ3 คนนะครับ ขอให้พี่ด้วยนะครับ ทุกๆคนในวันนี้ด้วยนะครับ ลืมด้วยนะครับ สมุทรปราการนะครับ สุพรรณบุรีด้วยนะครับ ขอมีความสุขทุกทิวาราตรีกาลนะครับ มั่งมีเงินมั่งมีทองตลอดไปตลอดปีด้วยนะครับ Happy
Happy birthday to you.
เดี๋ยวนะคะ ขอพี่เพนนะคะ อีกคนหนึ่งนะคะอวยพรวันเกิดคุณแม่ต้อย
อายุยืนกิจการเจริญรุ่งเรือง มีสมาชิกมาร่วมงานเยอะๆนะคะ
พี่เพนนี่คืออาทิตย์หนึ่งมาประมาณ 3-4 ครั้งเอง
มาเยอะที่สุด ขอให้คนที่เกิดวันนี้มีความสุขความเจริญ แล้วก็เรามาเจอกันทุกครั้งที่มีงานที่นี่นะคะ
ค่ะ
Happy birthday to
อ๋อขอเดี๋ยวเพิ่มนะคะพอดีวันนี้มีเพื่อนร่วมเรียนเซนต์จอห์นของคุณแม่นะคะ ก็ขอให้มาอวยพรคุณแม่นิดนึงค่ะ พี่ส่งตัวแทนมานะคะ
คือตอนนี้นะคะผอ.ก็เกี่ยงกันเราเรียนรุ่นเดียวกันนะคะผอ.ก็ยังเกี่ยงกันเนี่ยมาสองผอ.เลยอะตกลงเพื่อนเพื่อนจะอวยพรให้เพื่อนไหมเนี่ย
รุ่นเดียวกันก็จริงแต่ผมไม่เหมือนกันนะครับ ก็ในนามของเพื่อนนะครับเซนต์จอห์นตจพนะฮะ ก็ขอให้เพื่อนขอให้เพื่อนต้อยนะเพื่อนที่มีความสุขนะฮะขอให้มีความสุขครับความสุขมากๆแล้วก็มีแขกมี ญาติมาเยี่ยมมาเที่ยวมาอะไรมีความสุขมากๆครับทั้งครอบครัวครับขอบคุณครับ
อย่ามีเขมรนะ Happy birthday to you อันนี้ตัวแทนเพื่อนเซนต์จอห์นละเอาตัวแทนกอรมนนักธุรกิจความมั่นคงแห่งชาติรุ่นที่ 59เอาคุณวงศกรมาแล้ว
ไม่ทราบว่าเป็นวันเกิดแล้วก็ไม่ได้เตรียมของขวัญวันเกิดมา ก็ให้เงินสดไปซื้อเอง ครับ เนื่องใน วันเกิดเดือนเกิดนะครับก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทุกท่านเคารพนับถือนะครับจงดลบันดาลให้ประสบแต่ความสำเร็จ ร่ำรวย ในทุกสิ่งที่ต้องการ Happy birthday.
นะคะ ค่ะ อ๋อเหรอคะ ก็อวยพรได้
ขอให้มันเต็มไส้นะคะ แล้วก็ ต้องมีเค้กนะคะ อาจจะ ขอให้มีความสุขความเจริญนะคะ ในสิ่งที่ตั้งใจ และกำลังจะทำก็ขอให้สำเร็จและก็สุขภาพแข็งแรงทุกคนค่ะ แล้วก็ทุกครั้งที่เราได้มีโอกาสเจอกันอีกนะคะ ที่นี่ด้วยรักและผูกพันค่ะ
ป้าอ้อยนี่ก็เหมือนกันนะคะอาทิตย์หนึ่งก็นะคะเป็นตั้งแต่ร้านเดิมนะคะพี่อ้อยก็ติดตามมาถึงณปัจจุบันนี้นะคะขอคำอวยพรจากพี่อ้อยพี่สาวที่น่ารักหน่อยนะคะ Happy birthday เลย
Happy birthday.
ขอให้ทุกท่านที่เกิดในเดือนนี้นะคะ ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนา ขอให้มีความสุขในทุกทิวาราตรี ยืมศัพท์ครูเป็ดมาใช้ Happy birthday.
ขอบคุณพี่อ้อยนะคะ แล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่อำนวยอวยพรให้พวกเราชาว ราศี เมถุนนะ แล้วก็ขอที่พรที่ทุกท่านให้นะคะ ก็สนองตอบทุกท่านร้อยเท่าพันทวีนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะ ขอบคุณครูเป็ดครูเพนครูเมี่ยงเนาะนะคะ แล้วก็น้องพงศกรนะคะ พี่อ้อย แล้วก็พี่พร แล้วก็พี่เพนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้มีความสุขเช่นเดียวกันนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ กรุณาพร With Love ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ With Love Restaurant นะคะค่ะ ขอบคุณค่ะ อ้าวลูกๆโอ้เนี่ยคุณพงษ์จะบอกให้ว่าคุณพงศกรเนี่ยเป็นดาวเต้น1 ใน 5 เสือของรุ่น นะคะ ใช่ค่ะ ตอนนี้ฟอร์เราก็จะไม่ว่างแล้วนะคะ
มีเพลงขอมาด้วยนะคะ เมื่อกี้บอกว่าหลังจาก Happy Birthday แล้วอยากฟังเพลงนี้จังเลย พอดีเลยนะคะไดวงก็เล่นได้พอดีจัดให้พี่นะคะที่ขอมานะคะของน้องแพรชนานะคะเพลงนี้อาจจะบอกว่าวัยรุ่นแต่ก็ว่าติดหูแน่นอนนะคะ เป็นเพลงที่ให้กำลังใจหลายๆคนเลย เชิญรับฟังเลยค่ะ คนอย่างฉันรู้ตัวเสมอ คนอย่างเธอไม่คิดอะไร ก็อยู่อย่างคนไกลไกล กันไป แต่ก็ไม่ได้ชิดกันกว่านี้ จนได้มาเห็นเธอผิดหวัง ใจเธอพังไม่มีชิ้นดี เป็นคนที่อยู่ไกลไกลทั้งที เมื่อเจ็บอย่างนี้ไม่ทนได้อย่างไร เมื่อใจเธอมีร่องรอยความปวดร้าวดังรอยเท้าทิ้งไว้บนหาดทรายฉันก็จะเป็นเหมือนคลื่นที่คอยซัดให้รอยช้ำจางหายให้ทรายได้สวยดังเดิม แค่ปล่อยให้ฉันเยียวใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอ